คำถามประกันสังคมจากทางบ้าน เงินเดือน 15,000 บาท ส่งประกันสังคมมา 24 ปี อายุ 55 ได้รับบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านมา ทางบ้านเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเงินเดือนนะครับหรือเงินสมทบที่เขาสมทบเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แต่ผมติ้งต่างเอาเงินสมทบสูงสุดละกัน เพราะว่าข้อมูลมีแค่นี้นะครับ ทางบ้านสอบถามมาว่าส่ง 24 ปีจะได้รับเท่าไหร่คะ พฤศจิกายน 65 จะครบ 55 ปีบริบูรณ์ค่ะนะครับ งั้นผมติ้งต่างเป็นเงินเดือนแบบขั้นสูงสุดคือ 15,000 บาทละกันนะครับ ถ้า คุณคนนี้มาตอบอีกเดี๋ยวทำคลิป แยกให้อีกถ้าเป็นเงินเดือนที่ต่างจาก 15,000 นะ กรณีชราภาพนะครับ มาดูก่อนว่าเงินเข้าแก๊ปกรณีชราภาพหรือเปล่านะครับ เงินบำนาญชราภาพ จะได้ก็ต่อเมื่อต้องจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับ จะได้รับเงินบำนาญชราภาพ20%ของค่าเฉลี่ยค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง นั่นก็คือถ้าค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ เอามาหารปุ๊บได้ 15,000 บาท ก็ยึดตัวนั้นแหละนะครับ 15,000 บาทนะ ถ้าจ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือนนะครับ มีการปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ 1.5 นะครับ ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเองนะครับ มีการเพิ่มเงินเข้าไป ด้วย ถ้าเกิดจ่ายมากกว่านี้ คราวนี้ถ้าเป็นไปตาม เงื่อนไขนะ คุณพี่ท่านนี้ส่งมา 24 ปีได้บำนาญชัวร์นะครับ เงินเดือน 15,000 บาท ส่งมา 24 ปี อายุ 55 ได้บำนาญแล้วนะครับ เอาล่ะ เรามาคิดกันว่าจะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับ มาดูวิธีคิดและคิดตามกัน นะครับ ส่งมา 24 ปีนะครับ เราจะต้องหาส่วนเกินของ 15 ปีก่อนนะครับ โดยการเอา 24 ตั้งลบ 15 เท่ากับ 9 ปีนะครับ เพื่อเอา 9 เนี้ยไป คูณหาเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้น ในการไปคูณกับเงินสมทบนะครับ จะได้ บำนาญที่มากขึ้นนะครับ สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 9 นะครับ โทษทีไม่ได้พิมพ์ตกไป คูณ 9 เท่ากับ 13.5 นะครับ 20 บวก 13.5 นะครับ เท่ากับ 33.5 นะครับ คูณ 15,000 บาท หาร 100 เท่ากับ 5,025 บาทนะครับ จะได้รับบำนาญ 5,025 บาทตลอดชีวิตนะครับ เราไปดูตารางอื่นบ้าง ถ้าเกิดคุณส่งประกันสังคมนะครับ เงินสมทบประกันสังคมนะครับจำนวนปีไม่เท่า 24 ปีนะครับ ไม่เท่าตัวนี้จะได้ เงินบำนาญเท่าไหร่นะครับไปดูกัน ถ้าส่ง 35 ปีได้รับเงินบำนาญ 7,500 บาทนะครับ ส่ง 34 ปีได้รับเงินบำนาญ 7,275 บาทส่ง 33 ปีได้รับเงินบำนาญ 7,050 บาทส่ง 32 ปีได้รับเงินบำนาญ 6,825 บาทส่ง 31 ปีได้รับเงินบำนาญ 6,600 บาท ส่ง 30 ปีได้รับเงินบำนาญ 6,375 บาทส่ง 29 ปีได้รับเงินบำนาญ 6,150 บาทส่ง 28 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,925 บาทส่ง 27 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,700 บาทส่ง 26 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,475 บาท ส่ง 25 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,250 บาทส่ง 24 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,025 บาท ส่ง 23 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,800 บาทส่ง 22 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,575 บาท ส่ง 21 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,350 บาทส่ง 20 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,125 บาทส่ง 19 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,900 บาทส่ง 18 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,675 บาทส่ง 17 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,450 บาทส่ง 16 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,225 บาทส่ง 15 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,000 บาทนะครับ นี่คือตารางนะครับตารางที่ผมคำนวณว่าถ้าส่งจำนวนปีอื่นๆจะได้เท่าไหร่นะครับเพื่อจะได้เป็นความรู้ให้กับคนที่เข้ามาด้วยบางคนเนี่ย เงินเดือนเท่ากันเลยนะครับแต่ส่งจำนวนปีไม่เท่ากัน จะได้รับทราบไปนะครับจะได้รับทราบไป ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับเข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับหรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้นประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ sso ไทยสแกน QR code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ